สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาเชิญชวนศิษย์เก่าเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นนะครับ ไปร่วมงาน 60 ปี ไทยเยอรมันขอนแก่น ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 ซึ่งกลางคืนก็จะมีงาน กลางวันก็จะมีการ กิจกรรมหลายอย่างเลยที่ทาง สมาคมศิษย์เก่าเป็นคนจัด แล้วจัดที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อีสานวิทยาเขตขอนแก่นครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นศิษย์เก่าแล้วแน่นอนผมต้องไปร่วม งานนี้แน่นอนในวันที่ 6 กรกฎาคม เพราะว่าอะไรครับสถาบันแห่งนี้สร้างผมมานะครับจากเด็กที่ไม่มีความรู้อะไรแล้วเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งแล้วก็ ยากจนด้วยสถาบันแห่งนี้สามารถสร้างผมให้เป็นเจ้าของกิจการ ของบริษัทแล้วก็เจ้าของวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีด้วย บุญคุณนี้ใหญ่หลวงนัก แล้วก็ผมเชื่อว่าศิษย์เก่าทุกคน ได้ดีเพราะสถาบันแห่งนี้ ซึ่ง หาไม่ได้แล้วในประเทศไทย ศิษย์เก่าที่ดีก็คือการตอบแทนบุญคุณสถาบันโดยที่เรามีโต๊ะจีนนะครับกลางคืนเรามีดนตรี จะมีเสื้อแจกด้วย 60 ปีราชมงคล โดย นะครับโต๊ะหนึ่ง8 คนแล้วก็คนละ900 บาท เพราะฉะนั้น ฝากศิษย์เก่าทุกรุ่น ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นหนึ่ง จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ ไปร่วมงานศิษย์เก่า เทคนิคไทยเยอรมันครบรอบ 60 ปีในปีนี้ บุญคุณสองสถาบันของเราเนี่ย นะครับทดแทนเท่าไหร่ก็ไม่หมดแล้วก็รายได้ทุกอย่าง จะมาในการพัฒนา มหาลัยของเราแล้วให้ทุนการศึกษารุ่นน้องเราด้วย เพราะฉะนั้นเป็นการสร้างและต่อยอด ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายหรือ ประสบความสำเร็จไม่เต็มที่แต่อย่างไรก็ตามเรายังมีกำลัง ที่จะช่วย สถาบันแห่งนี้ขอเชิญชวนครับ ให้ติดต่อไปที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น หรือในส่วนของศิษย์เก่า เทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นนะครับหรือส่วนกลางหรือภาคตะวันออกก็ตาม มาช่วยกันนะครับ สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสถาบันแห่งนี้ แล้วก็ตอบแทนบุญคุณที่สถาบันแห่งนี้ได้สร้างเรามา ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณครับ
พันแน่นแฟ้นเชิดชูแด่สถาบัน